ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันผู้ดำเนินรายการจะนำพาทุกท่านเข้าสู่วิดีทัศน์วิศวกรสังคม คติชนคนบ้านพระฝาง โครงการพัฒนาชุมชนของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ร่วมกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ที่ใช้เครื่องมือวิศวกรสังคมเข้ามาช่วยในการนำเสนอชุมชน มีหลักการและแนวทางในการพัฒนาชุมชนในเชิงการท่องเที่ยวได้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยจะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับวัดพระฝางสว่างคบุรีมุนีนาถวัดคู่บ้านคู่เมืองและอาหารขึ้นชื่อ แกงส้มโซ่ของชุมชนบ้านพระฝาง หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บนศาลาการประเรียนวัดพระฝางสว่างคบุรีมุนีนาถ ซึ่งวันนี้ทางวัดและชุมชนได้จัดกิจกรรม วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด คนในชุมชนต่างพากันมาร่วมทำบุญตักบาตรและฟังธรรมเทศนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรณิกาหาติปค่ะ
และดิฉันนางสาวสุพิศราไพตาแก้วค่ะ เราเป็นตัวแทนจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ คณะครุศาสตร์ จากหน่วยฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่วัดพระฝางสว่างคบุรีมุนีนาถค่ะ วันนี้นะคะ เราได้มีโอกาสมาทำบุญตักบาตรกับชุมชนและทางวัด เนื่องในวันอาสาฬหบูชาค่ะ
ค่ะ พวกเราจะพาทุกท่านไปดูวิถีชีวิตนะคะ การกิน การอยู่ หรือรวมไปถึงการแต่งกาย และรวมไปถึงเรื่องอาหารด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งจะสอดคล้องกับโครงการของเรานะคะ โครงการของเรามีชื่อว่าวิศวกรสังคม คติชนคนบ้านพระฝางค่ะ
จะเป็นอย่างไรและจะมีความโดดเด่นกว่าชุมชนอื่นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมและติดตามกันได้เลยค่ะ
กิจกรรมที่ทุกท่านได้รับชมนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ชุมชนได้จัดขึ้น และยังมีพิธีกรรมทางศาสนาที่จัดขึ้นเป็นพิเศษ ได้แก่ พิธีห่อผ้าพระธาตุ แห่บายศรี ทำบุญข้าวห่อรอบพระธาตุ และช่วงวันที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ทางวัดก็จะจัดงานปริวัสกรรมพระภิกษุสงฆ์ที่พระสงฆ์ทั่วประเทศไทยจะมาปฏิบัติธรรม ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น และออกบิณฑบาตให้กับญาติโยมในช่วงเช้า วัดพระฝางสว่างคบุรีมุนีนาถ หรือเป็นที่รู้จักกันในนามวัดพระฝาง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านพระฝาง ตำบลผาจุก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่เชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานพระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระธาตุกลางเมืองฝาง หรือเมืองสว่างคบุรี สร้างตามคติโบราณที่นิยมสร้างพระธาตุเป็นศูนย์กลางของเมือง อีกทั้งวัดพระฝางเคยเป็นที่จำพรรษาของเจ้าพระฝาง เมืองสว่างคบุรี ซึ่งอยู่ในสมณเพศแต่นุ่งห่มผ้าสีแดง และมิได้สึกเป็นฆราวาส ท่านได้ซ่องสุมผู้คนสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สอง เพื่อจะกอบกู้เอกราช วัดพระฝางประกอบด้วยโบสถ์ วิหาร และพระธาตุเจดีย์ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย สำหรับบานประตูและแกะสลักของพระฝาง เก็บรักษาไว้ที่วัดธรรมาธิปไตย
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พระบรมธาตุเจดีย์ของวัดพระฝางสว่างคบุรีมุนีนาถค่ะ
และกิจกรรมที่เราจะทำต่อไปนั้นก็คือกิจกรรมเวียนเทียนค่ะ
กิจกรรมเวียนเทียนของวัดพระฝางมีความแตกต่างจากวัดอื่นคือ สามารถเวียนเทียนได้ตลอดทั้งวัน ตั้งแต่เช้าจนถึงพลบค่ำ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคนในชุมชน ขณะเดินก็จะสวดมนต์ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย รอบที่หนึ่ง ระลึกถึงพระพุทธคุณ คุณของพระพุทธเจ้า รอบที่สอง ระลึกถึงพระธรรมคุณ คุณของพระธรรมคำสอน รอบที่สาม ระลึกถึงพระสังฆคุณ คุณของพระสงฆ์ การปฏิบัติธรรม บางคนอาจจะเลือกที่จะถือศีล ปฏิบัติภาวนา หรือนั่งสมาธิเพื่อขัดเกลาจิตใจให้สงบและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ท่านวิยาวัจกรแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านวิยาวัจกรนะคะ แนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะว่าชื่อชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ค่ะ
ครับผมนายเนียนพลพิพัฒน์ อ่าเป็นไวยาวัจกรวัดพระฝางสว่างคบุรีมุนีนาถ
อืม
<coughs> อายุ เจ็ดสิบสามปี
สี่สิบปี
นะครับ ก็อยู่วัดนี้มาประมาณ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่เกษียณอายุเป็นพนักงานโรงงานสุรา บ้านผาจุกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็มาเข้าวัด
มา
แล้วก็มาเป็น มรรคทายกเริ่มแรก ตอนหลังๆก็มาเป็นโฆษกประจำวัด หลังๆมาก็เขาตั้งให้เป็นไวยาวัจกรวัดพระฝาง นะครับ นำชมสถูปสถานวัดพระฝาง นะครับจะเล่าเรื่อง การสร้างวัดสร้างตั้งแต่สมัยไหน แล้วก็จะเล่าเรื่องพระฝางองค์พระฝางทรงเครื่องตั้งแต่ท่านมาบวช นะบวชเป็นพระภิกษุ นะครับ เริ่มเลยเนาะ ที่เรียกวิหารหลวงเมื่อก่อนนี้หลวงพ่อเชียงแสนประดิษฐานอยู่ณวิหารหลวงกับหลวงพ่อใหญ่ที่เห็นอยู่สร้างขึ้นสมัยสุโขทัยแล้วก็ถัดไปก็เป็นเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ของวัดพระฝางก็สร้างสมัยกรุงสุโขทัยเหมือนกันต่อจากนั้นก็วิหารหลวงพ่อสังกัจจายสร้างสมัยตอนปลายกรุงศรีอยุธยาพร้อมกับโบสถ์มหาอุดหรือโบสถ์สักยันต์ของหลวงพ่อพระฝางที่ประดิษฐานอยู่นะครับสร้างเมื่อตอนปลายสมัยอยุธยานักโบราณประวัติศาสตร์ได้คำนวณออกมาแล้วว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าปีแต่จริงๆแล้วสร้างก่อนประวัติศาสตร์แต่มาจารึกไว้ในหลักศิลาจารึกของวัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัยหลักที่สองและหลักที่สาม
ค่ะหนูอยากจะทราบว่าอ่าตรงพระธาตุพระบรมธาตุเจดีย์เนี่ยค่ะด้านในนี่ได้บรรจุอะไรไว้ไหมคะพี่
เอ่อบรรจุพระทันตธาตุ
อ๋อพระทันตธาตุอ๋อค่ะ
พระแก้วฝางและพระเกศาของพระพุทธเจ้า
อืม ประดิษฐานไว้ด้านในใช่ไหม
ประดิษฐานไว้ด้านในและทางด้านมุมระฆังด้านบนจะมีแผ่นเหล็กคลุม เกี่ยวกับทองเกี่ยวกับดอกพิกุลเกี่ยวกับของสถูปสถานโบราณต่างๆที่น้องชาวบ้านพระฝางที่สมัยนั้นที่เขาสร้างกัน เอามารวบรวมเก็บไว้ ในที่ล่างยอดเจดีย์หรือรูประฆังคว่ำ
แล้วโบสถ์ของหลวงพ่อสังกัจจาย
โบสถ์ของพ่อสังกัจจายนี่เป็นที่ประดิษฐานเป็นทองสำริดสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเหมือนกันแต่เขาหุ้มปูนไว้เพื่อป้องกันข้าศึกจริงๆแล้วเป็นทองสำริดเหมือนกับหลวงพ่อเชียงแสนเมื่อก่อนก็เอาปูนหุ้มมาอย่างนี้ป้องกันข้าศึกข้าศึกสมัยนั้นจะมาตีเมืองพญาพิชัยแล้วก็มาตีเมืองสวรรคโลกล่องไปจนถึงกรุงสุโขทัยเมืองนี้เป็นเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัยสมัยนั้นเพื่อป้องกันข้าศึกพม่ามารุกรานแต่ทีนี้ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเผื่อแพ้ <laughs> เผื่อไม่ชนะ
แล้วอย่างตรงตำหนักมหาอุดนี่เป็นยังไงคะพ่อเพราะว่าช่วงการ
ตำหนักมหาอุดหรือโบสถ์มหาอุดที่นั่นเป็นที่ชุมนุมก่อนจะออกศึกสงครามก่อนจะไปตีเมืองอื่นจะต้องไปชุมนุมที่นั่นไปรับคาถาอาคมหรือรับของขลังที่นั่นหลวงพ่อพระฝางจะเป็นผู้ แจกของที่จะไปออกรบเพื่อป้องกันจะเหนียวมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็เป็นเรื่องเล่าอีกอย่างหนึ่ง หลวงพ่อพระฝางนี่มีฤทธิ์มากฤทธิ์เดชมากไปรบที่ไหนท่านไม่ต้องไปรบหรอกท่านแค่นั่งคานหามไปเฉยๆพอเขาไปวางท่านก็ทำพิธีเอาใบมะขามมาเสกกลายเป็นตัวต่อไปไล่ต่อยทหารฝ่ายตรงข้ามสู้ไม่ได้วิ่งหนีอันนี้เรื่องเล่า
แล้วอย่างเชลยหรือว่าทหารที่เขาได้มาเนี่ยก็คือจะมาตรง คล้ายๆว่าเหมือนจะเห็นด้านข้างนี่เป็นลานอะไรคะ
ลานประหาร
อ๋อเป็นลานประหาร
เขาเรียกลานประหารประหารนักโทษนักโทษที่ไม่ยอมจำนนหนีไปแล้วจับได้ไล่ตามจับได้ตามมาประหารที่นี่จะมาลงโทษที่นี่เขาผู้แก่เราให้ฟังสมัยนั้นน่ากลัวมากประหารโดยการตัดคอนี่น่ากลัวมากจับมาจากจับจับไปรบพิษณุโลกตัวใหญ่ๆใหญ่ๆที่ก็จับมาก็จะมาประหารที่นี่ของเราเองก็โดนประหารนะอย่างหลวงโกษายังเนี่ยพระอาจารย์เกิดท่านพระครูเพชรรัตน์ที่เป็น ทหารเอกของเจ้าพระฝางอ่ะนี่ก็โดนพระเจ้าตากประหารกัน
ประหารที่ลานนี้เลยไหมคะ
นะครับประหารที่ลานพอต่อจากนั้นพอแพ้ก็พระเจ้าขุนเรือนก็หนีหนีก็เจ้าตากสินก็ให้ท่านพ่อพิชาพญาชัยดับหักครองเมืองนี้อยู่ท่านพ่อพญาพิชัยก็นำไพร่พลจากอำเภอพิชัยสมัยก่อนที่จะพญาพิชัยจะนำไพร่พลมาสมัยนั้นเจ้าฝางไปตีเมืองพิษณุโลกชนะพิษณุโลกแล้วก็นำไพร่พลจากที่โน่นมาก่อน บางคนที่นี่ถึงถึงพูดภาษาไทยแต่ไม่ใช่ภาษากลางนะฝั่งนู้นก็พูดคำเมืองนู้นก็คำเมือง นี่ก็คำเมืองเหนือนู้นก็คำเมืองแต่มีอยู่ที่นี่ที่เดียวที่พูดภาษาไทยของ ประจำหมู่บ้านประจำถิ่นเขา ก็คือ คนพญาพิชัยกับคนพิษณุโลก พญาพิชัยก็ของพญาพิชัยพิษณุโลกก็พญาพิชัยเหมือนกันแหละแต่ว่า มาคนละ สมัยกัน แข็งไม่แข็งก็ เข้มแข็งไม่เข้มแข็งก็เป็นพวกสุดท้ายที่พระเจ้าตากสินมาปราบครั้งแรกมาไม่สำเร็จต้องมาครั้งที่สองทหารสามหมื่นสองพันคนที่มาปราบเมืองปาก ครั้งที่สอง
ค่ะโอเคค่ะขอคือว่าตัวหนูเองก็ขอขอบคุณพ่อมากๆนะคะที่
ครับ
เสียสละเวลาแล้วก็มาให้ความรู้กับพวกหนูนะคะยังไงก็พวกหนูเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอมอบ
ครับ อ๋ออุตรดิตถ์นี่เอง
ใช่ใช่ค่ะของอุตรดิตถ์ค่ะคณะครุศาสตร์
อ๋อ มาบ่อยๆได้อย่างเงี้ย
คณะครุศาสตร์ค่ะมาเป็นหนึ่งส่วนเล็กๆในการประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนภายนอกเนี่ยได้รู้จักหรือว่าเข้าถึงความเป็นวัดพระฝางมากขึ้นค่ะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณป้าศาสตร์นะคะ ป้าศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันคะ
แกงส้มหน่อไม้ หน่อไม้ดองใส่ปลาช่อน
อ๋อ แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนหรืออีกชื่อหนึ่งคือแกงส้มโซ่นะคะ
อ่าแกงส้มโซ่
ค่ะ แกงส้มโซ่เป็นแกงท้องถิ่นของบ้านพระฝางค่ะ ตั้งอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอ่าวัตถุดิบนะคะ แล้วก็วิธีขั้นตอนการทำไปด้วยกันนะคะ
อย่างแรกเราจะโขลกน้ำพริกก่อนค่ะ
อ่าส่วนประกอบของน้ำพริกนะคะ มีอะไรบ้างคะ
หอมกระเทียมกระชายตะไคร้
อ๋อมีหอม มีกระเทียมนะคะ มีกระชาย มีตะไคร้นะคะ ก็จะเป็นการซอยนะคะ แล้วอันนี้คือเราใส่ทั้งหมดแล้วก็ตำไปเลย
ตำทีละอย่างก็ได้เอาดูตะไคร้ใส่ก่อนเอาตะไคร้ใส่ก่อน
แกงส้มโซ่เป็นอาหารขึ้นชื่อของชุมชนบ้านพระฝาง โดยวัตถุดิบหลักของเมนูนี้ก็คือ หน่อไม้ดอง ซึ่งให้รสชาติเปรี้ยวและส่งกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์
ไม้ใส่เลย
อันนี้ที่ส่วนที่ลวกไว้นี่ก็คือเราจะเอาใส่ในน้ำพริก แล้วเราต้องแกะก่อนไหมคะ
เอาก้างออก
ป้าคะแกงส้มโซ่นี่มันแตกต่างกับแกงหน่อไม้ของที่อื่นไหมคะ
ไม่แตกต่างเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่ามันเป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมคะที่อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ
อันนี้ปลาร้า
อันนี้จะมีปลาร้าแล้วก็มีกะปิใช่ไหม อันนี้เป็นปลาร้าสับ ใส่หมดเลย ใส่หม้อ โอ้ในนี้ก็มีหน่อไม้อยู่แล้ว เดินไปเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเหลืออ่าเราปรุงใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ปลานะคะ เพราะว่าปลาสั่งการเราไว้แล้วนะคะ
ว่าน้ำเดือดแล้วเราใส่ปลาได้เลย
น้ำเดือดแล้วใส่ปลาได้เลยนะคะ
อันนี้ก็อย่างที่ป้าบอกนะคะ ว่าเราจะใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะ ในการทำแกงส้มโซ่
เดี๋ยวเราปิดฝาไปก่อน ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือการใส่ใบแมงลักนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบแมงลักหอมนะคะ ใช้สำหรับทำแกงนะคะ หรือใช้ประกอบ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณป้าช่วยเป็นผู้ชิมให้เรานะ
และนี่ก็คือแกงส้มโซ่ที่กำลังจะเสิร์ฟร้อนๆส่งกลิ่นหอมชวนน่ารับประทาน อยากให้ทุกท่านได้ลองชิมกันมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้คณะผู้จัดทำขอลาไปชิมแกงส้มโซ่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ